ขอฟังแบบไม่เปิดเสียงแล้วกัน
ฟังให้ดีนะครับคือเรื่องทั้งหมดเนี่ย
อืม
ทั้งหมดเนี่ย
อืม
ของ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ย
อันนี้อธิบายข้างนอก
พี่ฟังเหตุผลจากเขาแล้ว
อืม
ฟังจากเหตุผลจากเขาแล้วเอามาปรึกษาทุกคนแล้วนะครับทุกคนแล้วน้องๆทุกคนพี่ไม่ได้ตัดสินใจคนเดียวย้ำนะฮะพี่ไม่ได้ตัดสินใจคนเดียว
อืม อืม
แล้วใช้เหตุผลในการตัดสินใจไม่ได้ใช้อารมณ์
อืม อืม อืม
ฟังให้ดีนะครั้งนะครับ
อืม
ไม่ได้ใช้อารมณ์
อืม
มีการปรึกษาแล้ว
อืมพี่หนุ่มว่ามา
และมีการคุยกันแล้ว
อืม
นะครับนี่ไม่ใช่คำพูดที่จะมาจากคนคนเดียวนะนี่มาจากทุกคนนะครับคือ
อืม
ทุกคนเห็นก่อนหน้านี้ไหม ก่อนหน้านี้ไหมครับ
อืม
ก่อนตรงนายกตอนนี้พี่คุยกับนายกทุกคนจำได้ไหม
อืม
ตอนนี้คุยกับนายกทุกคนเห็นไหมครับว่า
เออ
งานนายกมันค้างเยอะขนาดไหน
อืม
ทุกคนจำได้ไหมครับว่างานแอดมินมันค้างเยอะเป็นดินพอกหางหมูขนาด
เยอะจริงก็ตีหลายคู่อ่ะ มันตีหลายคู่อ่ะ มันหลายคู่อะมันเข้าใจแอดมินนะ
เห็นไหมฮะ แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าเรื่องต่างๆเนี่ย ที่มีการ แจ้งกันเนี่ย ที่มีการแจ้งใบกันเนี่ย มันยังค้างสต็อกอีกเบิ้มเลยครับ พี่บอกทุกคนเลยก่อนเลยนะมันยังค้างสต็อกอีกเบิ้ม แล้ว ต้องรอเวลาในการตรวจสอบ คิดว่าต่ำๆเป็นเดือนนะ
อืม อืมอืม
เป็นเดือนครับ
เคตะด้วย
เป็นเดือน
เคตะด้วย 2 อาทิตย์ละ
กว่าจะหาหลักฐานกว่าจะหาผู้กระทำผิดกว่าจะหาตัวต่างๆ
อืม อืมฮึ
อีกนานครับ แล้วทุกคนคิดว่า
อ้าว คนว่าโฆษณาไงสัตว์นั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ย3 นาที พ่อมึงอะ ทำไมกูโดนอยู่คนเดียววะ ทำไมพวกมึงยังพิมพ์กันได้วะ กูนี่โฆษณา3 นาทีสัตว์ ผมถามหน่อยเดถ้าผมเข้าเมืองไปกูโดนใบอะไร ใบแดงเหรอ ก็กูอาจจะเข้าไปคุยกับเขาไง กูอาจจะเข้าไปคุยให้มันเคลียร์ไงว่ามันยังไง ไอ้ตี๋มันเป็นตัวแทนอะ ตอนนี้กูกี่เหลืองวะ ตอนนี้กูมีใบอะไรติดตัววะ เฮ้ยไอ้บ๊อบกูมีใบอะไรติดตัววะน้อง โอเคเสียงมึงไม่ไหวละ อ่ะอันเนี้ยที่กูฟังเนี่ย ถ้ามันแจ้งกูอะกูโดนใบเหลืองถูกต้องไหม ก็เหมือนไอ้นั่นที่มัน snipe อ่ะ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในเกมอะเท่ากับมันโดนใบเหลือง ถูกต้องปะ อันเนี้ยกูอะใบเหลืองละหนึ่งใบ กูใบเหลืองละ ไหนๆกูก็เหลืองละ ก็ดูแม่งไปเลยแล้วกัน
ต้องจบแต่การแจ้งใบจะไม่จบไม่จบไม่สิ้นครับจะแจ้งกันอีกเป็นเดือนครับ
โอเค เออขอบคุณครับ เฮีย แม่ง เออ
เอากันยังไงดี
ก็
เอาตามที่คุยกันได้เลยครับอาตี๋คิดว่าไงครับ
มีสภาวะปกติแล้วนะ
กูไม่ดู
ปกติครับผมปกติครับ
อ่ะ
กูไม่ดูกูแค่ฟัง
เอากันยังไงดี
ไงกูก็โดนไปแล้วอ่ะกูไม่ทันแล้วอ่ะ
ก็ผมมาขอจบไง
ใช่ครับ ตามที่นี่เลยที่เรา
กูไม่ทันแล้วอ่ะ
ใช่ก็ตามที่บอกอาติไปเลย
แล้วสิ่งที่เขาต้องเสีย ใบนี่คือเขาต้องเสียไหมครับพี่โน
เสียครับ
ต้องเสียไฟกับเสียค่าสีสงคราม
สีสงครามครับ
ที่สงคราม
โอเคครับ
อ่ะทางฝั่งจันทร์อังคารโอเคนะครับ
แป๊บหนึ่งนะน้องพี่ดูไอ้นี่อยู่
ยินยอมนะครับ
ดู สงครามใบแป๊บนึง
ยืนยันให้หน่อยครับ
เดี๋ยวได้ยิน
แต่คือที่เราคุยกันว่า เรื่องการแจ้งก็ยังดำเนินการต่อนะครับถูกต้องไหมครับ
อืมโอเคกูโดนละ
ฝั่ง
กูโดนละ
เนี่ยคุยกันได้เลยตอนเนี้ย
กูแจ้งใบตัวเองเลย
เอางี้ทาง JK ว่าไงบ้างครับอาตี๋ว่าไง
แจ้งใบตัวเองแป๊บนึง
ว่าไงคืออะไรครับหมายถึง
เราจะยุติกันไหม เรื่องการแจ้งด้วย เรื่อง story ด้วยมันจะได้ไม่เสียหายกันไปมากกว่านี้
ผมมองว่าถ้าที่ BBC ที่ผมรับเรื่องมาคือ BBC ค้างคาใจกับตรงใบมากกว่าพวกผมไม่ใช่เหรอครับ ที่มันล่าช้าหรือว่าที่มัน
ไม่ใช่ ตอนนี้ก็คือผมคือจากการที่มาคุยเนี่ย คือ fail เรื่องแอดมินถูกไหม
ก็เข้าใจแล้ว
ไม่ได้ค้างคาเรื่องใบนะค้างคาเรื่องแอดมินการตัดสินของแอดมิน
อืม
เออ ผมก็เลยมาขอจบเพราะว่าคือตอนที่ถ้าเล่นยิ่งเล่นไปเนี่ย มันมีแต่เสียกับเสีย
แล้วเรื่องนี้ล่ะครับ เรื่องใบล่ะครับ
เรื่องใบก็ JK ว่าไงอะครับ ถ้า JK ยุติผมก็ยุติเหมือนกัน
แต่กูตายมึงตายนะ
ที่
เอา
แจ้งแจ้งอยู่นะ
BBC เอา BBC คุยกันก่อนไหมครับ เดี๋ยวผมจะได้ไปคุยกับน้องๆผมเหมือนกัน
เอางี้ดีกว่าพี่คือผมก็คือคุยก็คือถ้าเกิดสมมติว่า JK ยืนยันที่จะแจ้งต่อ ผมก็จะดำเนินการต่อถ้าเกิดกับการคือถ้ายุติตรงนี้ก็คือจบกันแค่ตรงนี้ทุกเคสก็คือยกเลิกหมดเลย ถ้าเกิดว่า JK ยินยอมตรงนี้ผมก็ยินยอมครับ เอาตามนี้เลย
เฮ้ยรีเบิร์ต
เฮ้ยรีเวิร์สพ่อมึงอะ
คนละก้าวไหม
เฮ้ยรีเวิร์สพ่อมึงอะ
หรือว่าจะเดินหน้ากันต่อ
รีเวิร์สพ่อมึงอะ รีเวิร์สพ่อมึงอะ
แต่สุดท้ายผม
คำพูดสุดท้ายของรีเบิร์ต
แต่ก็อยู่ที่เขาอะ
พูดกับกูไว้ว่า พูดกับกูไว้ว่ารีเบิร์ตบอกว่าเอาทุกอย่าง ต่อจากเนี้ยมันด่ากูแก่นู่นนี่นั่นเอาหมดจำได้นะ ผมไม่ได้คุยกับส่วนนี้กับน้องเลยอะ
ก็ลองคุยกันก็ได้ครับ
โอเคครับรอได้ใช่ไหม
ได้ครับ
โอเคอ่ะน้องๆมาคุยกันมาเอาไงครับ
เสียงไหมเนี่ยเฮีย
แลกไม่แลก
ปิดแล้ว
ไม่ต้องปิด ไม่ต้องปิด แลกไม่แลก
นี่คือ
แลกเลยไหมล่ะ
แลกเลย แลกเลย
แต่ผมส้ม
เออ
โดนแล้วอะ
พี่ว่าของผมแม่ง7 วัน 3 เคสอะ
เอางี้
ไม่ได้เรื่อง
คือยังไงก็
อ่ะฟังฟัง
ใบบับใบ
แลกกดนั่ง
กลัวแรกกลัวแรก
ส้ม
เอาหมดอ่ะ
JK อ่ะ ไม่สนอ่ะ
เอาหมดไป
JK ไม่สนอ่ะตอนเนี้ยคนตายอ่ะ
ผมเอาไปสี่
เพื่อนอะ
แม่ง10เลยนะ
เพื่อนอ่ะ
ครับพี่โน
คำว่าเพื่อนอ่ะ
ครับ
ต้องขอโทษทางพี่โนแล้วก็ทางหลังด้วยนะครับทาง BBC ด้วย ก็คือเรื่องดำเนินใบดำเนินการใบผมมองว่าควรดำเนินการต่อใครผิดก็ว่าไปตามผิด
อ่ะ ได้ครับผิดส่วนผิดเลยถ้างั้นได้ครับไม่มีปัญหา
ได้ครับ
งั้นในส่วนเรื่องนั้นก็แยกไปแล้วกันสิทธิ์ใครสิทธิ์มันผมไม่ก้าวล่วงนะ แต่ในส่วนเรื่องการขอจบเนี่ยทางธนาคารยินยอมไหมครับ
อะไรครับ ขอจบหน่อยจบเรื่องนี้นะได้ครับ
BBC ขอ
story ครับ story
ได้ครับ
อ่ะโอเค
เอ้
ที่เหลือ
เย้ เพลงเฮ้ กูได้หยุดแล้วโว้ยเหี้ย ไอสัตว์เอ้ยกูได้หยุดแล้ว
เหลือ support
เหี้ย
พิจารณาด้วย
เหี้ย ไอ้เหี้ยให้กูได้หยุดเถอะ จริง ๆ จะตายแล้ว คือจะตายแล้วเนี่ย ไปทำคอมด้วยเนี่ย ผมจะไปทำคอมด้วย โว้ย60มันไม่กล้าหรอกแล้วเนี่ย
18
โอ้ยเย้ยทุกวันนี้กูโดนด่าอย่างเดียว
เดี๋ยวก็ไปเอาตังค์ที่
สักครู่นะครับ
อะไรกระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
เอาตังค์มาเลย พี่โดกระเป๋าอะไรนะครับ
618
แบงก์ก็โดนนะ
618พี่เติ้ล
แบงก์ก็โดน
618
พี่เติ้ลเลขอะไร
82
82นะ แป๊บนึง
กระเป๋าอะไรนะพี่
618ครับ
แต่ไม่เป็นไรไม่เสร็จ
อันนี้ถือว่า story นี้เรายินยอมทั้งสองฝ่ายนะครับ
ครับ
ต้องบอกก่อน
ครับ
โอเค เข้าเรียบร้อย ก็ เดี๋ยวธนาคารรับเหรียญเรื่องเหรียญ
บัตรกี่ใบนะ
เหรียญ
บัตรกี่ใบอะ
ตอนนี้
76ป่ะ
BBC 35ธนาคาร124
76
ไม่เป็นไร เรื่องบัตรประกัน เดี๋ยวมาติดตาม
ไม่เรายังพักไม่ได้ครับ
ไม่เป็นไร
คุยกับพี่คนนี้หน่อยครับ
เรายังพักไม่ได้ครับ แต่เราต้องมาคุยเรื่องคนกันหน่อย เราต้องมาคุยเรื่องคน เราต้องมาคุยเรื่องคนกัน ตอนเนี้ย เราต้องมาคุยเรื่องคน เราต้องหาคนเพิ่มขึ้นมาอีก เราต้องหาคนเพิ่ม ไอ้เซิร์กเนี่ย เราต้องคุยเรื่องไอ้เซิร์กด้วยไอ้เซิร์กเนี่ย ผมอาจจะให้ไอ้เซิร์กไปพัก แต่เวลาตีกับพวกเนี้ยไอ้เซิร์กอ่ะมึงต้องมา เดี๋ยวเราต้องคุยเรื่องข้อตกลงกับไอ้เซิร์กถ้าจะเจอตีกับแก๊งใหญ่ๆพวก BBC 6ซุนเนี่ยมึงต้องมาเล่น แต่ถ้า เดี๋ยวกูไล่มึงออกแก๊งแต่ตีกับพวกเนี้ยมึงต้องกลับมาเล่น ใช่มันต้องผมคุยได้ไอ้เซิร์กอ่ะผมคุยได้ ถ้ามันกลับมาเล่น ถ้าตีกับพวกเนี้ย แต่มันน่าจะแบบ กลัวเราไปอีกนานอ่ะ ผมว่านะมันน่าจะกลัวเราไปอีกนานอ่ะพวกเนี้ย น่าจะไม่อยากเล่นกับเราแล้วอ่ะ ยิ่งดี รอชิงจักรพงษ์จักรพรรดิได้บ้านใหม่นู่นนี่นั่นหน่อย ขอทำเลบ้านแบบดีๆหน่อย เฮ้ย story จบแล้วเราคุยเรื่องคนได้ปะวะ
ได้พี่
คุยข้างนอกอะนะสื่อสารนอกคุยข้างนอกอะนะ
ได้พี่มันไม่กระทบกับใครนี่
เออวะก็จริง เฮ้ยออกเกมมาถ้าออกเกมแล้วมาคุยเรื่องคนกันหน่อยบอกให้มาคุยกันในทีก็ได้
จบแล้วเหรอพี่
ได้พี่ได้ครับ
จบได้ไงพี่
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
จบได้ไงเป๊ป
เฮ้ยพูดได้ไงไปคุยในเมืองไปคุยในเมืองไอ้ถามกูนะพี่อะไร
ไม่ได้
เอ้า
คุยในเมืองไอ้สัตว์
ผิดอะไรนี่
ได้กูยังอยู่ในเมืองกูพูดไม่ได้ไอ้เหี้ย
เออ เรือยาเกาหลีฉันมาแล้วถ้างั้นอ่ะ
พี่เดี๋ยวก็จบ
กูรอมาหลายวันแล้ว
แปลว่ามันขอจบเดี๋ยวเพราะมันไม่ครบ มันจะเอาลูกทีมกลับไปเปล่าฮกซุนอ่ะ มันจะเอาลูกทีมกลับ
ในที่สุดกูก็ได้หยุดไอ้เหี้ยแล้วกูมาหยุดวันที่1เนี่ยนะที่2แล้วไอ้เหี้ยคุย
ไม่ได้หยุดหรอกพี่เดี๋ยวฮกซุนมาเปิดต่อ
มึงทำไมมึงไม่ไปสักมาคุยตั้งแต่วันที่26วะไอ้เหี้ยเอ้ย คุยกูมาหยุดนี้กูต้องไปเร่งปลายเดือนอีกแล้วผมหยุดสัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10งั้นผมมาอีกทีหนึ่งวันที่30นะ <laughs>
สร้างเตียงเพิ่มไม่ได้เหรอวะ
งั้นเอาหยุดถึงวัน เออ1 2 3 4 5 6กูเหี้ยถ้ากูหยุด
กูเกิดได้ละ
ถ้ากูไปหยุดวันถึงวันอังคารนี้นะ มันจะได้ปะวะ
ว่าเราไม่กลับบ้านแล้วไหม
วันอังคารได้ไหม วันที่8มาอย่างเงี้ยได้ไหม นานไหมปะ
มึงอยู่ในบ้านเหรอ
ไม่นานพี่ปกติเราเล่นมันหลายวันแล้ว
ได้ฉันเข้าใจ แต่แค่ใจจะขาด
เออว่ะวันพรุ่งนี้รัดลีว่ะไม่ได้อะดิ
เอา
คุย หยุดไม่ได้อะดิวันพรุ่งนี้รัดลีว่ะ
อะไร อ่ะรับเฉย
ไอสัตว์เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมหยุดวันที่4ละกันผมหยุดวันที่4วันที่5วันที่6วันที่7โอเคนะ
เอาเป็นว่า เอาเป็นว่า
ผมหยุด วันที่ วันที่4วันที่5วันที่6วันที่7เพราะว่าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์พอดีว่าลูกผมปิด
เออ กดอยู่กด
หยุดปิด